ฉันปวดท้องประจำเดือนนะคะ
ค่ะมานั่งตรงนี้ก่อน
คุณอะปวดท้องเมนจริงหรือเปล่า
ใช่ ฉันปวดท้อง
คุณปวดเมนใช่ไหม
ใช่
ไหนฉันขอดูหน่อยซิว่าจริงหรือเปล่า
แกนี่มันอีหมาบ้า โอ๊ยปวดท้อง
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันปวดท้องประจำเดือนนะคะ
ค่ะมานั่งตรงนี้ก่อน เดี๋ยวดีขึ้นแล้วค่อยลุกไปนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่คุณเป็นไงบ้างคะ ดีขึ้นหรือยัง
ไม่เลยค่ะ
ฉันขอนั่งด้วยสิ
นี่คุณ คุณมานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าเขาปวดท้องอยู่อ่ะ
คุณปวดท้องเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันปวดท้อง
ไอ้นี่คุณกางเกงฉันเปียกหมดแล้วนะเนี่ย
กางเกงคุณจะเท่าไหร่กันเชียว ที่นี่มีร้านหนึ่งขายกางเกงอยู่ ไปเดี๋ยวฉันพาคุณไป
นี่คุณจะบ้าไปแล้วเหรอ
คุณมายุ่งอะไรกับพวกเราด้วย
คุณอะปวดท้องเมนจริงหรือเปล่า
ใช่ ฉันปวดท้อง
คุณอะเลิกเสแสร้งสักที นี่คุณ ผู้หญิงคนนี้อะแกล้งปวดเมน เพื่อที่จะให้คุณอะพยุงเขาอะมานั่งเก้าอี้ แล้วให้ผู้ชายอีกคนนึง มาวางยาใส่น้ำของคุณ เพื่อที่จะให้คุณดื่ม แล้วคุณอะจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพพวกนี้ไง
นี่เธอพูดเรื่องบ้าอะไรของเธอ
บ้างั้นเหรอ คุณปวดเมนใช่ไหม
ใช่ ฉันปวดท้อง
ไหนฉันขอดูหน่อยซิว่าจริงหรือเปล่า
แกนี่มันอีหมาบ้า ฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันไว้ ถ้าไม่ได้คุณฉันจะต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันผ่านมาเห็นพอดี
ถ้าโลกของเรามีคนดีแบบคุณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์โลกเราจะน่าอยู่มากเลยนะคะ
การช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่เราควรใช้สติสมาธิก่อนที่จะเข้าช่วยเหลือคนคนนั้น เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมักจะใช้ความน่าสงสาร ความเจ็บปวดเข้าหาเรา เพื่อที่จะให้เราเข้าช่วยเหลือเขา แล้วจะให้อีกคนนึงหันกลับมาวางยา ขโมยของ หรือทำในสิ่งที่ไม่ดีกับเราได้ จนเราตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ